เรียกว่าแบบนี้ดีกว่าค่ะ บริวารดีบริวารสนับสนุน จุดนี้ดาวอาทิตย์จุลจักรนะคะ ดาวพระศุกร์ก็เรียกว่าเสิร์ชอยู่ในภพเรือนนี้เป็นตำแหน่งเทวีโชค อาทิตย์และศุกร์กุมร่วมกันเกิดเป็นดาวคู่สมพล มีเงินเข้ามาสนับสนุน มีการเงินเข้ามาจากเรื่องของการงาน และมีลูกค้าสนับสนุนลูกค้าประจำนะคะ หรือว่าจะเป็นลูกค้ารายเก่าหรือรายใหม่ก็ตาม แต่เรียกว่ารอบระยะเวลานี้ตัวท่านค่อนข้างโดดเด่นไปในทิศทางของการสื่อสาร และในช่วงห้วงเวลานี้ค่ะ ดาวพฤหัสยังคงโคจรถอยหลัง เพราะฉะนั้นในบริบทที่ดวงดาวเดินถอยหลังบางครั้งอาจจะได้ผลดีกับกลุ่มลูกค้าเก่าๆ กลุ่มลูกค้าที่เคยดีลไว้แล้ว หรือว่าอาจจะเป็นการทำการตลาดที่อาจจะเป็นเชิงรุกก็ได้ลักษณะแบบนี้ ถึงจะช่วยให้ดวงดาวมีกำลังมากขึ้น เรียกว่าสู้กับเรื่องของสภาวะแวดล้อมที่เกิดขึ้นนะคะ วงสังคมในภพสหัชชะเรียกว่าเป็นกลุ่มสังคมของท่าน เมื่อดวงดาวเดินช้าลงบางครั้งอาจจะ